สโลแกนสีม่วงพร้อม อ่ะสามสี่สวัสดีครับ เราสีม่วง หลอย
สีม่วงไหลครับปรบมือเอาสีม่วงกลุ่มที่หนึ่งไปเลยเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 ไปเลย
วิ่งเลย
ฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่ง
เร็วเลยค่ะพี่นะวิ่งรีบวิ่งค่ะ
เดี๋ยวที่หนึ่งเอาสีกลุ่มที่สองลุกลุกแล้วครับลุกแล้วลุกเร็วลุกเร็ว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  เร็ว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  อ่ะอ่ะ เอาพร้อมแล้วพูดเลยพร้อมแล้วพูดเลย
สโลแกนสีแดง สีแดง แล้วแปดกิ๊ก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 
เอาใหม่เอาใหม่กิ๊กกิ๊กใหม่กิ๊กกิ๊กใหม่สีแดงอะไรนะ
สีแดงแล้วแปดกิ๊ก
กิ๊ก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 เอาโอเคผมมือไปเร็ววิ่ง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 ฐานที่สองเลยครับฐานที่สองเลย เอาเร็วเร็วลุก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  ลุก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  ลุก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 เร็ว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  เร็วเร็ววิ่งเลยเอาเวลาเอาเวลา เอาพร้อมแล้วพูดเลยพร้อมแล้วพูดเลย เอาถือเลยถือเลยก็ได้ถ้าไม่ถนัด
ขวาหันครับ
ขวาหันขวาหัน
อ่ะสีเหลืองสโลแกนสีเหลืองสามสี่สีเหลืองบอกเยียงเลียงเดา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 
อ่ะสโลแกน โอเคปรบมือครับปรบมือวิ่งเลยครับวิ่งเลย ฐานที่สามอยู่ไหนฐานที่สามนี่นี่ใกล้ๆนี่เร็ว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 
สีเขียวลูกค่ะสีเขียวลูก
สี่ลูกเลยสี่ลูกเลย
ลูกเลยค่ะ
สี่ลูกเลยกลุ่มที่สี่ลูกเลย ใครเป็นคนสั่งมาเอาไม้เลยมาเอาไม้เลย อ่ะ
สโลแกนสีเขียว สามสี่ สายเขียว เพียวเพียวไม้แข็ง
ไปวิ่ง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 สี่สี่สี่นี่นี่นี่เขารอนี่นี่
สีชมพูลุกค่ะ
เร็วเร็วเร็ว ฐานที่สี่ที่เขารอแล้ว หันเอาที่ห้ากลุ่มที่ห้ากลุ่มที่ห้า กลุ่มที่ห้าครับกลุ่มที่ห้า
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่ๆแต่ละฐานนะครับสำหรับการเข้าฐานของน้องนะครับ ให้เวลาไม่ต่ำ ขั้นต่ำนะครับ 15 นาทีนะครับ ขั้นต่ำนะครับ 15 นาทีนะครับใส่เต็มที่เลยครับเพื่อนคือเพื่อนนะครับขอบคุณครับ
ขั้นต่ำคือ 15 นาทีครับจัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลยขั้นต่ำคือ 15 นาทีเอามาฟังสโลแกนสีนี้ต่อเลย สโลแกนสีชมพู3 4สีชมพู สู้ไม่ถอยเฮ้เฮ้ เอาเก็บมือวิ่งเลยวิ่งเลย
คะ สีส้มลุกค่ะ
ที่ประจำฐานครับใช้เวลาอย่างน้อย 15 นาที แต่ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ แต่ไม่เกิน 20 นาที แต่ 15 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ โอเคครับอ้าวกลุ่มสุดท้ายแล้วกลุ่มสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครดูเลยทำให้พี่ดูเลยเร็ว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  หันเลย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 
สโลแกนสีส้มพร้อม 3 4 สีส้ม โง่แล้วแทง
แล้ว แท่ง บมือเอาวิ่งเลยครับวิ่งเลยวิ่ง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 เลยฐานที่ 6โอเค อ่ะ
เสียน
ฐานที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ ฐานที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งครับทำอะไรครับผม อ๋อปิดตาปิดตา ฐานที่หนึ่งใช่ไหม ฐานที่หนึ่งใช่ไหม ชื่อฐานอะไรครับชื่อฐานอะไรครับ ชื่อฐานอะไรไปครับ ฐานที่หนึ่ง ฐานที่สองฐานที่สอง ฐานที่สองกำลังสนุกสนานเลย ฐานที่สองชื่อฐานว่า เราอยู่ ฐานที่หนึ่ง ฐานที่สามครับฐานที่สาม ฐานที่สามครับฐานที่สาม อาจารย์ครับฐานที่สามชื่อฐานอะไรครับ
ชื่อนี่เราเดี๋ยวคิดกันตอนนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้
ฐานที่สี่ฐานที่สี่ ฐานที่สี่ของพี่ ขอโทษครับฐานที่สี่นี่ชื่อฐานอะไรครับ ฐานใครฐาน
คมเนี่ยคมเนี่ย พูดแล้วกันนะ
ทางหุ่นนี่อย่างนะ อ๋อ
จับสิ
อ๋อถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวต้นจับให้
เอาจากวิหนึ่งวิวะ
มดเอาเท่าไหร่
3 วิ
3 นาทีใช่ไหม
3 วิใช่ไหม
เอาต้นบอกเตรียมบอก
คุณเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
3 นาทีหรือ3 วิ
นี่คือการรับน้องสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา
ครับแล้วเป็นไงครับ
รายงานสดโดยนักข่าว CNN
ครับโอเคครับ โอ้
มันไม่ลื่นเห็นไหมบอกแล้ว ต้องน้ำมันพืช เออต้องเอาน้ำมันพืช ไม่พื้นมันไม่เอียงด้วย ต้องเอาพื้นที่มันลาดอย่างนี้ เช่นตรงนู้น เช่นคนใส่รองเท้าเนี่ย
ว้าย โอ้ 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 เฮ้ย โอ้1 นาทีผ่านไปเร็วๆ
โอ้โหโคตรง่ายเลย
เออ โอ้ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วเขาจะ2 นาทีแล้วเร่งมือ เอาต้นนับต้น นับ
ใส่เมื่อที่ใดใส่เมื่อ
หมดเวลาครับหมดเวลา
อะไรนะเละหมด สภาพกูก่อนสิ
แก้วนึง
ทีมไหนแพ้
ตอนแรกที่แดง ในไลฟ์
เดี๋ยว ไปเลยมันพาทำหมด
ใส่เมื่อที่ใดใส่เมื่อ หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาครับหมดเวลา
เละหมด
อะไรนะเละหมด สภาพกูก่อนสิ
เขียวนี่ แก้วนึง
ทีมไหนแพ้
ตอนแรกที่แดง ในไลฟ์
เดี๋ยว ไปเลย
โอ้ย
เราอยู่ที่ ฐานที่3นะครับ ฐานที่3 ฐานของพี่ปี3
หน้าลบนะคะเด็กน้อยต้องแต่งใหม่ การอาบน้ำ ให้ฝั่งชนะแต่งฝั่งแพ้ดีไหมนะ
โอเคครับเรามาที่ฐานที่ 4 ฐานที่
เออใช่ ใครแพ้เออใครชนะ
4 ครับ
ชี้ ให้ฝั่งชนะแต่งดีกว่านั่นแหละฝั่งชนะมาแต่งหน้า
แล้ว
ฝั่งชนะแต่งให้เพื่อน
มาไทยยังดู
เนี่ย
เอาที่สบายใจเลยครับ
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
ขอไปโพไตตา
ทันให้แหละ
ไปโพสเดี๋ยวเอาอะไรได้ เดี๋ยว
บุยผู้เรสตาเทคมาเอง
บอสบ่ต้องระบายไปดิ
<laughs>
บ้าเอ้ย ยากออกยาก
เออเคี้ยวเคี้ยวเหลือเคี้ยว
เดี๋ยวคิวก็ต้อง โอ้ย ยังบ่แล้วยัง ค่าที่รู้จักหรอวะ ให้หมด พอแล้ว เอาไหม เอาไหมเอาสลัดไหม พอเหรอ
รู้สึกไงครับ
แลดูความมีความน่า
<laughs>
โอ้ย ผมพูดไม่ออกครับ
พอแล้วโอเค
ทาเลยทาเลย
ยังเละไม่พอเลย
เลยไม่พอเลยไม่พอ
เอาหลอดดูดเหรียญแล้ววางใส่
ทาน้องอาร์มหน่อยบัดดี้
30 วิครับมีการจับเวลาด้วย
ทาน้องเขาหน่อย
จับเวลา
สโลแกนสักรอบหนึ่งก่อนค่อยไป ดัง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 เด้อดังดัง
โอ้โหเป็นบาทเพราะว่าครับ
สโลแกนสีม่วง สวัสดีครับ พวกเราสีม่วง หน่อย
ร้อยดังดังเอาไหมเอาไหมร้อยดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังเอ้ยเออเอาไหม3 4
เราสีม่วง หน่อย
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
ล่างบ่ออก
นะคะไม่รู้ว่าหิวมีไม้มีอะไรบ้าง
สี่คนก็สี่คนได้มาสี่คนสี่คนสี่คน
สี่คนอ้ายมาสี่คนแม่
อ้าว ตอนนี้
ไปบอกแม่บอกรอน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
ตอนนี้ครับครบ15 นาทีแล้วนะครับแต่ละฐานครบ15 นาทีแล้ว
ขอให้พี่ประจำฐานนะคะ ปล่อยน้อง
อย่าเพิ่งครับไม่เป็นไรครับเตรียมตัวปล่อยได้เลยครับเตรียมตัวปล่อยน้องไปฐานต่อไปได้เลย ครบ15 นาทีแล้วนะครับครบ15 นาทีแล้ว เหลืออีก โอเคครับโอเคฐานที่3เสร็จไปแล้วเรียบร้อยกลุ่มที่2กำลังเดินทางสู่ฐานที่3อ้าว ยิ่งกว่านางสาวไทย ตอนนี้ฐานที่4กำลังว่างครับ กลุ่มที่3กำลังเดินทางไปที่ฐานที่4กลุ่มที่5กลุ่มที่5ออกจากฐานที่5ยังครับ เชื่อ อกหักรักคือ รักออฟดีกว่าไหม อยากพบออฟสักคน กลุ่มที่5เสร็จยังครับกลุ่มที่5กลุ่มที่5ฐานที่6รออยู่ครับฐานที่6รออยู่ ฐานที่6รออยู่ครับ